หลังจากที่ติดตั้ง plugin สำหรับติดตามสถานะ Order WooCommerce เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้มาที่เมนู Tracking Company คลิกที่ Add Tracking Company แล้วก็ทำการกรอกชื่อบริษัทขนส่งนะครับ ลงไป สำหรับช่องกรอกลิงก์สำหรับติดตามสินค้าของบริษัทขนส่งถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็จะกรอกตั้งแต่ตัว https มาจนถึงเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็ copy ไปแล้วก็ วางลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ ในที่นี้ผมบันทึกไปรษณีย์ไทยเรียบร้อยแล้ว ผมจะไม่บันทึกซ้ำนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเราต้องการทดสอบนะครับ ว่าสถานะออเดอร์เป็นอย่างไรบ้างก็ให้มาที่ เมนู WooCommerce คลิกที่คำสั่งซื้อ เสร็จแล้วคลิกที่ เลขที่คำสั่งซื้อที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้สถานะผมจะเปลี่ยนเป็น จัดส่งแล้วดูนะครับ ทดสอบให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็เลื่อนลงมาที่ กรอกข้อมูลบริษัทขนส่งนะครับ ผมเลือกเป็นไปรษณีย์ไทยแล้วก็กรอกหมายเลข tracking ลงไป หลังจากนั้นให้คลิกที่ ปุ่มอัปเดต ผมไปที่ระบบหน้าบ้านนะครับ ที่ URL check tracking order ภูริพัฒน์นะครับ กรอก order number เป็น 25657 นะครับ คลิกที่ค้นหาข้อมูล ก็การติดตามฐานะสินค้านะครับ ก็จะเป็นจัดส่งแล้ว อันนี้จะเป็นที่อยู่สำหรับจัดส่งนะครับ ถ้าเราต้องการดู สถานะการจัดส่งของไปรษณีย์ไทยแล้วก็คลิกตรวจสอบการจัดส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มค้นหา สถานะการจัดส่งก็จะแสดงให้เรา ได้เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ